الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งทุกท่านท่านครับเช้านี้ผมอยู่ที่ชมรมมุอัลลัฟภาคอีสานพี่น้องครับมัรกัสมุฮตะดีนันจุดุด อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นศูนย์ครับที่ดูแล ให้ความรู้ความเข้าใจให้กำลังใจให้ทางออกกับพี่น้องมุสลิมภาคอีสานพี่น้องครับ ในการเป็นมุสลิมในการเป็นผู้ศรัทธา โดยเฉพาะครับโดยเฉพาะมุอัลลัฟหรือมุสลิมใหม่ มีความท้าทาย มีบททดสอบ และแน่นอนพี่น้องครับในนั้นมีรางวัล ในนั้นมีรางวัลที่มีความยิ่งใหญ่ ในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงลงประทานอัลกุรอานมาหนึ่งบทอย่างน้อยหนึ่งบทพี่น้องครับที่ ให้ความเข้าใจให้แรงบันดาลใจให้พลัง ครับในการที่จะรับมือกับปัญหากับอุปสรรค อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงตรัสว่า อะฮาซิบันนาส โอ้มนุษย์พวกท่านคาดคิดหรือว่าอยุตรกูอายะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน เมื่อกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เมื่อศรัทธาแล้วนั้นจะถูกปล่อยปละละเลย วงเล็บโดยไม่มีบททดสอบใดๆความหมายคือไม่ใช่ วะละกอดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิมเพราะแท้จริงแล้วนั้นเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทดสอบ ได้ให้พวกเขานั้นทำข้อสอบ ครับกับบุคคลก่อนหน้านี้ บุคคลก่อนหน้านี้บุคคลที่อยู่ก่อนหน้าพวกเขา ในยุคบรรดาซอฮาบะห์ บุคคลเหล่านั้นเมื่อเขารับอิสลามสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ การดูถูก การเหยียดหยามครับปัญหาอุปสรรคความเดือดร้อนพี่น้องครับ อิสลามพอรับอิสลามแล้วคือความเดือดร้อนดูท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบุคคลที่ดีที่สุด บุคคลที่มีความกระหายบุคคลที่กระหายในความดีที่จะเกิดให้เกิดขึ้นกับอุมมะห์โดยเฉพาะพี่น้องของท่าน สิ่งที่ท่านได้รับคือการดูถูกการเหยียดหยาม การ ด่า และสุดท้าย ครับ ต้องการที่จะสังหารท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยซ้ำไป นั่นคือวิถีของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแน่นอนครับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เกือบทุกคนพี่น้องครับก็ได้รับสิ่งนี้พอรับอิสลามแล้วครับมีบททดสอบ พอรับอิสลามแล้วมีความเดือดร้อนพอรับอิสลามแล้วนั้นมีปัญหามีอุปสรรคพอรับอิสลามแล้วนั้นมีความอาจจะมีความยุ่งยากเกิดขึ้นครับกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับสังคม หรือแม้แต่บางครั้งในหมู่มุสลิมด้วยกันเองในหมู่สังคมมุสลิมผู้ศรัทธาด้วยกันเองก็ตาม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับปัญหารอบด้านพี่น้องครับ แต่ในอัลกุรอานบทนี้อัลลอฮ์ให้กำลังใจครับว่าสิ่งนี้ <coughs> เป็นเรื่องปกติที่จะต้องเกิดขึ้น เมื่อศรัทธาเมื่ออีหม่านแล้วไม่ได้หมายความว่าจะอยู่สบาย ไม่ใช่พี่น้องครับแต่เมื่อรับอิสลามแล้วนั้นจะมีบททดสอบเกิดขึ้นเป็นระลอกระลอกเป็นระยะเป็นระยะเพื่ออะไรฮะทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบททดสอบมา ทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงต้องลองใจ นะครับเพื่อที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นฟะละยะละมันนัลลอฮุลลซีนะซอดะกู เพื่อที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประจักษ์ครับว่าใครคือของแท้ใครคือคนจริงใครคือคนที่อีหม่านศรัทธาอย่างจริงๆเพราะการที่ คนคนหนึ่งจะพิสูจน์ว่าศรัทธาอย่างแท้จริงนั้นจะต้องมีบททดสอบพี่น้องครับบททดสอบเป็นสิ่งที่ไม่ต่างอะไรกับไฟที่มาหล่อหลอมถลุงทองให้เป็นทองแท้ให้ทองสะอาด ทองแท้ ต้องไม่กลัวไฟฉันใดฉะนั้นพี่น้องครับ เราผู้ศรัทธาผู้มีอีหม่านศรัทธามั่นกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราศรัทธาอย่างแท้จริงถ้าเรามีอีหม่านอย่างแท้จริง พี่น้องครับเราก็สามารถที่จะรับมือกับปัญหากับอุปสรรคได้ ปัญหาอุปสรรคครับหลากหลายที่จะขึ้น108ปัญหาอุปสรรคแต่เพียงแค่เรามีสิ่งเดียวคือมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺทรงเป็นพระเจ้าเราอัลลอฮฺผู้ที่เรานั้นพึ่งพาอาศัยอัลลอฮฺผู้ซึ่งเป็นคำตอบทั้งคำตอบสุดท้ายและคำตอบแรกของเรา คือสิ่งที่เราทุกคนมีอยู่ บททดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจากเรานั้นคืออะไรฮะต้องการให้เรานั้นได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราได้แสดงออกถึงการเป็นอุบูดียะห์คือเป็นบ่าวที่ต้องอาศัยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่าวที่ขาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ขาดที่ทุกวิถีชีวิตในชีวิตของบ่าวนั้นจะต้องอาศัยการช่วยเหลือความสำเร็จที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่าวที่ต้องก้มกราบสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่าวที่จะต้องขอดุอาครับคำวิงวอนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาบ่าวที่จะต้องรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในทุกวิกฤตในทุกเหตุการณ์ในทุกเรื่องร้ายๆในบททดสอบที่เกิดขึ้นมาเพียงแค่เรากลับมาสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุ่งหวัง ความมุ่งหวังรางวัลณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมไว้ให้กับผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ผ่านบททดสอบได้วายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบ บุคคลที่มีความซอบัตมีความอดทนเนี่ยเขาจะได้รับการตอบแทนอันยิ่งใหญ่โดยที่ไม่สามารถที่จะประเมินได้เลยว่ารางวัลยิ่งใหญ่มากเลยพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นฟะละยะละมันอัลลอฮุลลซีนะซอดะกูวะละยะละมันนันกาซิบีและเพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประจักษ์ว่าใครกันเป็นของเก๊ของปลอมพี่น้องครับคนที่โกหกคนที่ไม่จริงจัง นั้นการบททดสอบที่เกิดขึ้นจะรอให้เกิดขึ้นความยุ่งยากกับปัญหากับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ครับไม่มีอะไรมากพี่น้องครับเป็นหนึ่งในซุนนะติลละห์นะครับเป็นการบริหารจัดการของอัลลอฮ์ที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ชนรุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่า ครับ บท แรกช่วงแรกอาจจะขม อาจจะลำบากแต่เราอาศัยฮาลาวะตุลอีมานความหอมหวานของอีมานพลังกำลังใจที่เรามีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วิงวอนได้สุญูดได้กระชับความสัมพันธ์เรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีทางออกทางแก้ไขในปัญหากับอุปสรรคนะครับนั่นคือเป็นพลังที่เกิดขึ้นกับเราและสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเราอัลลอฮ์ไม่ทรงทอดทิ้งเราอย่างแน่นอนในทุกเรื่องราวในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกความยากลำบากที่เกิดขึ้นทิ้งไว้ร่องรอยครับที่เป็นผลบุญที่เป็นการอภัยโทษที่เป็นเรื่องดีๆการตอบแทนที่ดีกว่านะครับเป็นสิ่งที่ดีกว่าอัลลอฮ์ให้มีปัญหามีอุปสรรคเพื่อที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เราได้เจอสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าเราเท่านั้นเองแต่มีข้อแม้ว่าเราต้องผ่านบททดสอบให้ได้เราต้องมีความซอบัรต้องมีความอดทนเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์ที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะรอดปลอดภัยไปได้สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้อง มุสลิมินมุอัลลัฟมุสลิมใหม่นะครับทุกที่นะครับโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมภาคอีสานที่เป็นคนกลุ่มน้อยที่อยู่ในสังคมดินแดนแห่งนี้ที่ปัญหาอุปสรรคนั้นรุมเร้าพี่น้องครับจากปัญหาครับกับ การความเข้าใจกับเพื่อนต่างศาสนิกกับการเป็นกันอยู่หรือแม้แต่กับปัญหากับอุปสรรคกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันเองก็ตามสิ่งนี้มันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องเกิดขึ้นแต่สิ่งนี้ครับจะผิดปกติมากครับถ้าหากว่าเราเอาปัญหาอุปสรรคนั้นเป็นสิ่งที่มาทดท้อเป็นสิ่งที่มาสร้างความท้อแท้ให้กับเราถดถอยให้กับเราให้กับองค์กรแต่ขอให้ปัญหาอุปสรรคนั้นทำให้เราได้กลับไปหาอัลลอฮ์ได้มีความกระชับมีความมั่นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีโอกาสเดินไปข้างหน้านะครับยิ่งขึ้นมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ตัวเราสังคมเราองค์กรเรานั้น <coughs> สามารถที่ จะทำงานศาสนาได้อย่างเต็มที่นะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความสำเร็จเตาฟีกฮิดายะห์ทางนำให้กับเราท่านทุกคนครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน